อาจารย์ครับพี่น้องถามคำถามมาแบบนี้ครับในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ย เขาถามว่าพ่อแม่ของเราจะกลับมาในช่วงของเดือนรอมฎอน เราจะทำตัวยังไง
จะกลับมาไปไหนล่ะ
เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อนึกว่า ไปเดินทางไปต่างประเทศ
อ๋อเปล่าอันนี้พูดในกรณีที่เสียชีวิตไปแล้ว
ก็ นี่เดี๋ยวพ่อกับแม่ผมก็จะกลับมาวันศุกร์นี่แหละอินชาอัลลอฮ์เขาไปทำอุมเราะห์
ที่ ทำผมรอ
นึกว่าไปต่างประเทศก็เนียดว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้จะไปรับ
อันนั้นเรื่องของคนเป็นแต่นี่ที่ครับผม ครับ อันนี้ที่พี่น้องถามมาน่าจะไปฟังอะไรมาหรืออะไรมาสักอย่างหนึ่งก็เลยฝากคำถามมาถาม
วันนั้นน่ะเขาจะไปอุมเราะห์กันนะตอนไปเราก็ไปส่ง
ครับ
เดี๋ยวเขามานี่ก็เนียดเราก็จะไปรับ
ตอนจะกลับเราก็จะไปรับ ครับอันนี้คนเป็นมีชีวิตอยู่แต่คนที่ตายไปเนี่ย
เขาจะไปอุมเราะห์กันเนี่ยไปส่งที่ไหนรู้ไหม
สนามบิน
สนามบินแล้วก็เวลาเขากลับมาไปรับเขาที่ไหนรู้ไหม
ครับ ที่สนามบิน
ที่สนามบิน
ครับ
รู้นะ
รู้
แล้วก็
และนี่คนตายที่เสียชีวิตไปแล้ว
เขาไปไหนอ่ะ
ก็ไปกูโบไปอาลัมบารัก อาลัมบารซัก
แล้วไปส่งที่ไหนอ่ะ
ก็ไปส่งที่กูโบ
ก็ได้แค่นั้นน่ะ
ครับ
ก็หลังจากนั้นล่ะ
ไม่รู้ละ
ไปติดตามดูว่าเขาอยู่สุขสบายดีอะไรดีชีวิตหลังจากความตายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ตาดูก็ไม่เห็น
ครับ
หูฟังก็ไม่ได้ยินเอาจมูกไปดมกลิ่นก็ไม่รู้เอาประสาทสัมผัสใดๆไปสัมผัสนี่ก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้
ครับผม
เขาเรียกว่า มันเป็นอัลฆอยบ
ครับ
ที่เราอ่านในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ในช่วงต้นอัลลซีนะยุมินูนะบิลฆอยบิ
ครับ
บรรดาผู้ซึ่งที่ได้เชื่อมั่นในสิ่งที่เป็นอัลฆอยบ
ครับ
คือเราไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ด้วยหูด้วยตาด้วยความรู้สึกรู้สาของเราแต่เราเชื่อศรัทธาไปตามตัวบทหลักฐาน
ครับ
ที่อัลลอฮ์บอกที่นบีบอกนี้บางคนไปแปลคำว่าอัลฆอยบแปลว่าเรื่องเร้นลับ
ครับ
หลายคนก็เลยไปนึกว่าเรื่องพูดผีปีศาจเรื่อง
เรื่องพูดผีปีศาจ ครับ
เวทมนต์คาถาอาคมอะไรต่างๆนึกไปนู่นฉีกออกไปนู่นเลยแต่จริงๆแล้วคำว่าอัลฆอยบก็คือเรื่องที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ด้วยความรู้สึกรู้สาทั้งหมดเนี่ยแต่ว่าเป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ให้นบีมาประกาศแล้วเราก็เชื่อมั่น
ครับ
เหมือนอย่างกับชีวิตหลังจากความตายมีสุขแล้วก็มีทุกข์มีอาซาบกูโบ
ครับ
เรารู้ได้ยังไงอะ
วะฮี
ประสบการณ์ของใครหรือที่มาบอกเรื่องเนี้ย
อ๋อเปล่า
เปล่าไม่ใช่รู้จากการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเหมือนอย่างกับท่านนบีได้เดินผ่านไปมารนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ ศ็อลลัม
กอบไรนี่นบีเดินผ่านไปกูโบรสองกูโบรเนี่ยแล้วนบีก็หันมาบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าละฮูมายุอัซซาบานิทั้งสองกูโบรเนี่ยกำลังเจอการทรมานอยู่กำลังเจออาซาบอยู่และมูลเหตุที่เจอการทรมานเนี่ย
ครับผม
เป็นเรื่องที่หลายคนคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรแต่ว่ามันมีผล หลังจากที่ออกจากดุนยาไปแล้วเนี่ยมีผลต่อเขาเลย
ครับผม มีผลหลังจากที่เราตายไปแล้ว
เป็น เหตุที่เกิดในดุนยาแต่พอเสียชีวิตหลุดออกจากดุนยาไปแล้วมันมีผลต่อเขาในอาคิเราะห์
ครับ
นี่ในอาลัมบารซักหรือเรียกว่าอาคิเราะห์น้อย
ครับ
นี่ถ้านบีไม่บอกเราก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นใช่ไหม
ครับ
นบีก็บอกเนี่ยอีกกุโบสหนึ่งก็คือ สะเพร่าในการชำระปัสสาวะ
ครับ
คำว่าลายัสติรุลเบาเนี่ยไม่ได้แปลว่า
ชี้ไม่สุด
ฉี่ไม่สุดหรือเวลาฉี่แล้วเปิดเผยไม่ปกปิด
ครับ
ไม่ใช่ แต่หมายความว่าไม่รอบคอบในการ
ในการชำระล้าง
ไม่รอบคอบคือเวลาฉี่ทั้งที่ปัสสาวะมันออกหรือสถานที่ที่มันไป ปัสสาวะมันไปสัมผัส
มันจะกระเด็นหรือเปล่าหรือจะอะไรหรือเปล่า
มันเนี่ย กระเด็นกระเซ็นกระสายไปเรื่อยเรื่อย
ครับ
แต่ในกรณีของคนที่ฉี่ไม่สุดอาจารย์อามีนอันนี้มันเป็นโรคอย่างหนึ่งโดยเฉพาะในเพศชายถ้าอายุเยอะๆขึ้นแล้วก็จะมีปัญหา
เกี่ยวกับต่อมลูกหมาก
เรื่องอย่างนี้แหละ
ครับ
เวลาขยับเนี่ยบางทีมันก็จะมี ปัสสาวะ
ที่มันค้างท่ออยู่ครับ
มัน ซึมออกมา
ครับ
อันนั้นเป็นมัน
สุดวิสัยแล้ว
อันนี้มันก็ต้องเป็นโรคที่ต้องพยายามรักษาอีกกรณีหนึ่งแต่ที่นบีว่าก็คือ
ครับ
ไม่รอบคอบสะเพร่าในการชำระล้างทั้งที่ปัสสาวะมันออกแล้วก็สถานที่
กับที่สถานที่ที่ปัสสาวะ
ที่ปัสสาวะนั่นมีปัญหาแล้วก็อีกกุโบสหนึ่งก็คือ
ครับ
ยัมชีบินนามีมะก็คือนินทาชาวบ้านเขา
เข้าบ้านนี้ไปคุยเรื่องของบ้านนู้นเข้าบ้านนู้นคุยเรื่องของบ้านนี้
ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ขึ้นบ้านนู้นลงบ้านนี้หรอกอาจารย์อามัดอาจารย์อามีน
ครับ ครับ
พอเช้าๆผมทำรายการคู่อาจารย์อามัด
คู่กับดาวมัน ครับ
พอตอนหัวค่ำทำรายการอาจารย์อามีนมันเนี่ยสับสนงงอยู่นะเพราะสมัยนี้เนี่ยแค่เนี่ยกดปึ้งเนี่ยกระจายไปทั่วโลกเลย
ครับ
ใช่ไหมจะพิจารณาใครจะนินทาใครอะไรใครอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ แค่ใช้ปลายนิ้วสมัยนี้
นั่นดิอันตรายมากเลยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
คือเข้าอยู่ในคำพูดของนบียัมชีบินนบีมากเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็อยู่ในนี้แหละ เพราะงั้นเนี่ยมูลเหตุอย่างเงี้ยทำให้เจอการทรมาน
ในหลุมฝังศพ
ในหลุมฝังศพแต่ว่าหะดีษที่ว่าไปตรงนี้มันมีแง่คิดนิดนึงนะว่า
ครับ
เอ๊ะนบีรู้ได้ยังไงอะ เพราะนบีเองก็ไปกูโบบ่อย เดินผ่านกูโบสก็บ่อยแต่ก็ไม่มีเหตุครั้งไหนที่นบีได้บอกอ่ะกูโบสนี้อย่างนั้นกูโบสนั้นอย่างนี้กูโบสนี้ไม่มีแต่ว่าครั้งนี้นบีบอก
ครับ ครับ
เอ๊ะนบีรู้ได้ยังไง
วะฮี
ด้วยญาณทิพย์ของท่านนะนบีมีหูทิพย์ตาทิพย์ญาณทิพย์ไหมไม่มี
ไม่มีครับ
นบีก็เป็นคนปกติเหมือนอย่างกับเรานี่แหละแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ท่านนบีได้ทราบ
ครับผม
เพื่อที่จะให้บอกกล่าวกับอุมมะห์ของท่าน
ครับ
แต่ละครั้งแต่ละเหตุ การที่อัลลอฮ์ได้ให้นบีได้รู้เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่ง ในสัญลักษณ์ใน ที่จะบอกว่าคนนี้แหละคือนบีคือรอซูลของอัลลอฮ์จริงๆในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยไม่รู้หรอก เพราะงั้นอัลลอฮ์บอกว่าอาลิมุลไฆบีอัลลอฮ์เป็นผู้รู้เรื่องเก็บ
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่
อย่ามีใครที่จะมาตีเสมอกับอัลลอฮ์บรรดาพวกพ่อมดแม่หมอ พวกนั่งหลับตาทางในทั้งหลายที่บอกว่าเขารู้เนี่ยเท่ากับเขาตีเสมออัลลอฮ์ละเพราะอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์เป็นผู้รู้เรื่องเก็บฟะลายุซฮิรุอะลาฆอยบิฮิอะฮะดาและอัลลอฮ์จะไม่เผยเรื่องเย็บอันนี้ให้แก่ผู้หนึ่งผู้ใดอิลลามานิรตะดอมิรรอซูลินยกเว้นรอซูลของอัลลอฮ์บางคน
เสมอครับ ครับ บางคนครับ
ที่อัลลอฮ์พอใจเพราะงั้นรอซูลของอัลลอฮ์บางคนบางคนรู้เรื่องนี้บางคนรู้เรื่องนั้นบางคนได้ทราบเรื่องนี้บางคนได้ทราบเรื่องนั้นก็เอามาบอกกล่าวเพราะงั้นนบีก็ไม่ได้รู้ด้วยความรู้สึกรู้สาหรือญาณทิพย์
ญาณทิพย์ครับ
ของท่านเองแต่ด้วยวะฮีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วอ้าวหะดีษบทเนี่ยนบีก็ <coughs> ให้ซอฮาบะห์ไปเอาก้านอินทผลัมที่มันยังสดอยู่น่ะเอาก้านอินทผลัมมา นบีฉีกเป็นสองส่วนแล้วก็ปักลงแต่ละหลุมศพ
ครับ
แล้วนบีก็ว่ายังไงล่ะละอัลละอายุคัฟอิฟะละฮูมาฮัตตามาลัมยัยบาซา
ครับ
หวังว่า กุโบรทั้งสองเนี่ยจะได้รับการผ่อนเบาจากโทษที่กำลังเจออยู่ตราบใดที่ก้านอินทผลัม
ครับ ยังไม่แห้ง
ยังสดอยู่
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วถามว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นบีเดินไปตรงไหนก็ไปปักก้านอินทผลัมทุกกุโบเลยไหม มีไหมมีคำรายงานไหม
เปล่า ไม่มีมีแค่สองหลุมนี้เท่านั้น
ไม่มีแล้วเอาเราดูซิแล้วซอฮาบะห์บรรดาคอลิฟะห์ต่อจากนบีเนี่ยได้กระทำอย่างนี้ไหมพอเข้ากุโบแล้วเอาไปปักอย่างนี้ไหม
เปล่า
ไม่มีเพราะงั้นพอไม่มีเนี่ยตรงนี้มันจึงเป็นกรณีเฉพาะ พอเรียกว่าสุนนะห์ตักซีซียะห์เป็นกรณีเฉพาะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เฉพาะเหตุการณ์เท่านั้น
ครับ
ตอนนี้คนบ้านเราก็ไม่เข้าใจ ก็เลยเอาตรงนี้แหละเอามา
เอามาทำ
ทำเอามาปลูกเลย ปัญหาก็คือว่าเอาแล้วก็จะให้ข้อหาพ่อกับแม่ในกูโบว่าอะไรเลย หรือว่าให้ข้อหาแม่ว่านินทาชาวบ้านเพราะเยี่ยวไม่สุดเนี่ยไอ้สับเพร่าในการชำระปัสสาวะอะไรเงี้ย
คือจะบอกว่าที่ปลูกที่ไปทำแบบนี้แสดงว่าคนที่อยู่ในหลุมเนี่ยต้องมีเหตุความผิด
มัน คือเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราหน้าที่ของเราก็คือขอดุอาให้กับเขา
เท่านั้น
อย่าทำในสิ่งที่มันเกินเลยเพราะว่าที่นบีทำตรงนี้มันเป็นกรณีเฉพาะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้น
ครับ ครับผม
เพราะงั้นชีวิตหลังจากความตายไปแล้วเนี่ยมีไหม
มี
มี
ครับ
มันสุขมันทุกข์อย่างไร เรารู้ไหม
ไม่รู้
รู้ด้วยความรู้ประสบการณ์ของเราเองไหม
รู้ด้วยวะฮี เปล่า
เปล่าต้องรู้ด้วยวะฮีเท่านั้นเพราะงั้น
ครับ
ถ้าอัลลอฮ์บอกถ้านบีบอกอัลฮัมดุลิลละห์ แต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่บอกถ้านบีไม่บอกอย่าเอาความรู้ของใครมาเอ่ยอ้างอย่าไปตีเสมอกับอัลลอฮ์ว่าฉันรู้
ครับ ครับ
อย่าไม่ได้โดยเด็ดขาด แล้วปัญหา ที่บอกว่าเอ้า ในเดือนรอมฎอน หรือวันศุกร์
ครับคืนวันศุกร์ก็จะกลับมา
ว่า อะไรนะ วิญญาณของคนตาย
ครับ
จะกลับมา
ในค่ำของวันศุกร์
ตอนนี้มีบางคนบอกว่าถ้าทำไมล่ะถ้าอัลลอฮ์ให้กลับก็กลับได้ทำไมอ่ะ นี่เราไปยุ่งในเรื่องของอัลลอฮ์อีกละ
ครับ
คือถ้าอัลลอฮ์ไม่บอกเนี่ยเราอย่าไป
อย่ายุ่ง
อย่าเหมือนอย่างกับมีบางคนนั่นแหละเห็นไหมอัลลอฮ์ให้เป็นก็เป็นอัลลอฮ์ให้ตายก็ตายอัลลอฮ์ให้หายก็หายเจ็บไข้ได้ป่วยไม่รักษา
อยู่บ้านเฉย
มันไปโยนในเรื่องของอัลลอฮ์แต่ไม่ได้พูดเรื่องของเราเลย
ๆครับ
เอาว่าเราเนี่ยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยทำไง
ต้องหาหมอต้องรักษา
หน้าที่ของเราก็ต้องรักษาหาหมอไม่ใช่ไปโยน
ครับ แต่ว่ากันอย่างเดียว
ตะวักกันเรื่อยเปื่อยอย่างนั้นมันไม่ใช่
เป็น เหมือนกับว่าเป็นเองหายเอง
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดซะก่อนเพราะงั้นเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้
ครับ
เราบอกทำไม ถ้าอัลลอฮ์จะให้มาแล้วทำไม
จะมาไม่ได้ได้ไง
ถามว่าในกรณีที่บอกว่าถ้าอัลลอฮ์จะให้มาน่ะ มีตัวบทหลักฐานไหมเล่า
ไม่มี
มีตัวบทหลักฐานไหม ว่าอัลลอฮ์จะให้มาวันนั้นวันนี้นบีบอกจะให้มาวันนั้นวันนี้มีไหม
ไม่มีครับ
มันก็มีแต่ที่เขาว่ากันว่าเล่ากันว่าหรือบางคนก็อ้างเป็นหะดีษ
ครับผม
แต่ว่าบรรดานักหะดีษเนี่ยเขาตรวจสอบนะอะไรที่มันเป็นหลักฐานศาสนาเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจสอบ ที่มาที่ไปได้มันจริงมันเท็จมันถูกมันผิดอย่างไรจะมาอ้างกันลอยๆว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นไม่ได้
ครับ
เพราะงั้นในกระบวนการตรวจสอบของบรรดานักวิชาการหะดีษเนี่ยถ้ามีตัวบทหะดีษซอฮีฮ์สักบทเดียว
ครับ
ที่จะยืนยันในเรื่องนี้ว่าคนตายจะกลับมาตอนนั้นวันนั้นวันนี้อันนั้นไม่มีปัญหาแต่ถามว่ามีไหมไอ้ที่ซอฮีฮ์น่ะมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเมื่อไม่มีทำไงไม่มีก็อย่าไปเอาเป็นอะกีดะห์
ครับ
อย่าทึกทักเอาไปเป็นความเชื่อเอาเองว่าในเดือนบวชจะกลับวันศุกร์จะกลับ แต่ในขณะที่มีหลักฐานยืนยันว่าไม่กลับ
ครับ
หลักฐานตรงไหนอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกว่าวะมิวะรออิฮิมบัรซะคุน
ครับผม
อิลายามิยุบอาซูนเบื้องหลังของพวกเขาเนี่ยมีบารซัค บารซัคนี่มันมีความหมายว่าปิดหรือกั้น
ครับ
บารซัคนะปิดไว้กั้นไว้บารซัคเหมือนอย่างกับอัลลอฮ์พูดถึงน้ำจืดกับน้ำทะเล
ครับ
ไบนะฮูมาบารซาคุนระหว่างน้ำจืดกับน้ำทะเลเนี่ยมันมีบารซัคคือน้ำจืดมันก็ไม่
ครับ ไม่ไปในน้ำเค็ม
น้ำเค็มมันก็ไม่
น้ำเค็มก็ไม่มาในน้ำจืด
มาในน้ำจืดมันมีบารซัค
กันอยู่
ปิดกั้นไว้ใช้บารซัคเหมือนกันเพราะงั้นระหว่างโลกดุนยากับโลกอาคิเราะห์เนี่ยอัลลอฮ์ก็บอกว่ามีบารซัค
ครับ
ปิดไว้กั้นไว้อิลายามิยุบอาซูนจนกว่าจะถึงวันที่ถูกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพราะงั้นตัวบทหลักฐานที่ยืนยันว่าเมื่อออกหลุดออกจากดุนยาไปแล้วเนี่ยไปอยู่อีกโลกหนึ่งที่เรียกว่าอาลัมบารซัค
ครับ
อยู่อย่างนั้นจนกว่า
แต่ถึงกิยามัต
จะถึงวันที่อัลลอฮ์ให้พวกเขาได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ให้ฟื้น ครับ
เมื่อตัวบทหลักฐานยืนยันจากอัลลอฮ์เป็นอย่างนี้หลักฐานที่จะมาคอสมาเจาะจงว่าเอ๊ะกลับได้นะวันศุกร์กลับหรือ
เดือนบวช
เดือนบวชกลับ
ครับ
มันก็จะต้องมีหลักฐาน
มาเฉพาะมาจำกัดครับ
มาเจาะมีหะดีษมาอธิบายหรือมีกุรอาน มาอธิบายความ
ครับ
มีไหม
ไม่เจอ
แล้วเราบอกว่าถ้ามีสักต้นเดียวที่เป็นหะดีษซอฮีฮ์เนี่ยมันก็โอเค
ครับ
แต่ว่ามันไม่มีไง
ครับ
มันไม่มีมีแต่ที่เขาว่ากันว่า
ครับผม
เพราะงั้นก็อย่าเอามาเป็นอะกีดะห์
ครับ
แต่ว่ามีบางคนก็อ้างกุรอานอาจารย์อามีน
เขาเอาอายะไหนมาอ้าง
ตะนัซซะลุลมะลาอิกะตุวัรรูฮุฟีฮา
คือต้นนี้นี่ใช้ได้หลายอย่างเลยนะ
ทำไมอ่ะรู้ว่าแปลว่าอะไร
รวมแปลว่าวิญญาณ
วิญญาณใช่ไหมอัลลอฮ์ให้วิญญาณมา
ครับผม
มันไม่ถูกอ่ะ เขาบอกนี่ไงนี่
ครับ
คือหลักฐาน
ที่ว่าเราให้ ดวงวิญญาณ
ในเดือนบวชใช่ไหม
ครับผม
แต่จริงๆแล้ว
เอาถ้าเกิดรูฮุนอันเนี้ยมันเป็นคำพหูพจน์แค่วิญญาณเดียว
เป็นเอกพจน์เป็นมุฟรัด
ครับเป็น และวิญญาณคนไหนอ่ะ
เมื่อว่าต่างคนต่างก็บอกเปาะฉันมั้ง คืออย่างนี้ใน อินนาที่เราอ่านกันเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึง
ครับ
ค่ำคืนของไลลาตุลกัดรที่อัลลอฮฺบอกว่าได้ประทานอัลกุรอานลงมาในคืนไลลาตุลกัดรนั่นเป็นการบอกถึงเหตุการณ์การประทานอัลกุรอานในช่วงแรก
ครับ ครับ
ก็คือประทานแบบชนิดที่ยุมลาตันวาฮิดะตัน
ลงมาทีเดียวครับ
ครั้งเดียวทั้งหมดครบถ้วนทุกกระบวนความเลย
ครับผม
การประทานครั้งแรกและหลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็ให้ยิบรีลทยอยนำเอามาให้แก่ท่านนบีไม่ว่าจะเป็นในเดือนบวชนอกเดือนบวชกลางวันกลางคืนหน้าร้อนหน้าหนาวรวมระยะเวลา23ปีแต่ที่อัลลอฮ์บอกว่าประทานอัลกุรอานลงมาในคืนไลลาตุลกัดรเนี่ยหมายถึงประทานในช่วงแรกจากอัลลอฮ์มาสู่ลาฮิลมะห์ฟูซนั้น
ครับผม ครับ
ประทานครั้งเดียวทีเดียวจบเลยแต่นี้อัลลอฮ์พูดถึงไลลาตุลกัดรเนี่ย ก็คือคืนค่ำคืนของไลลาตุลกัดรเนี่ยนะ
ก็อยู่ในเดือนรอมฎอนครับ
ค็อยรุมมินอัลฟิชะห์ดีกว่า
1,000 เดือน
ถึงพันเดือน
ครับ
คือไลลาตุลกัดรคืนเดียวนะดีกว่ากลางวันและกลางคืนในวันอื่นเดือนอื่นถึง
1,000 เดือน
1,000 เดือนเท่ากับ83ปีกว่า
ครับ
และในคืนไลลาตุลกัดรเนี่ยอัลลอฮ์บอกตานัซซะลุ อะลัยฮิมุลมะลาอิกะตุวัรรูฮุฟีฮา
ครับ
บิอิซนิร็อบบิฮิม มินกุลลิอัมรินอัลลอฮ์จะให้ลงมา
ครับ ให้มาลาอิกะฮ์ลงมาแล้วก็ให้รุฮ์ลงมา
รัวลงมา
ครับ
นี่แหละเขาบอกว่ารัวมา คำว่ารัวอย่างที่อาจารย์อามีนว่าเนี่ยรูฮุนเนี่ยเป็นคำ
เอกพจน์
เอกพจน์แปลว่าวิญญาณเดียวนะ
ครับ
ไม่ได้แปลว่าบรรดาวิญญาณทั้งหลายแล้วก็ถามว่าเอาไปดูซิมุฟัสซิรินเขาอธิบาย สื่อความหมายสื่อความเข้าใจกันอย่างไรหมายถึงวิญญาณของมนุษย์ วิญญาณของคนที่ตายไปแล้วหรือเปล่า
ครับ
และถ้าคนเดียววิญญาณของคนคนเดียววิญญาณของใครนะ ไหนนะ
ที่จะได้โอกาสได้สิทธิพิเศษ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยทั้งหมด
ไม่ใช่วิญญาณของมนุษย์เลย
ไม่ใช่เลยคำว่ารัวในที่นี้รัวฮุลกุดุส
ครับ ครับผม
ก็คือ ญิบรีลอะลัยฮิสสลามอัลลอฮ์จะให้
ญิบรีล ครับ
มาลาอิกะฮ์แล้วก็ญิบรีลลงมา
ครับ
ในค่ำคืนของไลลาตุลกัดร
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับวิญญาณปู่ย่าตายายพ่อแม่เราจะกลับ
เปล่าเรื่องนี้ถ้ามันเป็นอะกีดะห์เป็นหลักความเชื่อ
ครับ
นี่นะพี่น้องอย่าไปเอาไอ้มุมมองใครคนนู้นว่าคนนี้ว่าโดยปราศจาก
หลักฐาน
ตัวบทหลักฐานอันนี้ถือว่าเป็นอันตรายมากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของวิญญาณเนี่ยเป็นเรื่องที่มนุษย์ไม่มีความรู้
ครับ
มนุษย์เนี่ยคิดว่าอัลเลมเก่งกล้าสามารถขนาดไหนแต่อัลลอฮ์ยืนยันไว้แล้วมนุษย์มีความรู้เพียงน้อยนิดเกี่ยวกับเรื่องของดวงวิญญาณมีความพยายามของคนในแต่ละยุคที่จะพิสูจน์
ครับผม
ให้รู้ว่าดวงวิญญาณมันเป็นยังไงเป็นธาตุหนักธาตุเบามันมีรูปร่างอย่างไงไปอย่างไงมาอย่างไงโอ้แต่ละยุคเนี่ย มีกระบวนการพิสูจน์แต่ก็ไม่สามารถที่จะหา บทสรุปหรือคำตอบได้เป๊ะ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 
ครับ
แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยืนยันไว้เนี่ยอัลลอฮฺบอกว่ายัสอาลูนะกะอานิรรูฮ์พวกเขาเหล่านั้นจะถามเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของดวงวิญญาณ
วิญญาณ ครับ
กุลมุฮัมมัดประกาศเถิดอัรรูฮุมินอัมริร็อบบีเรื่องวิญญาณเป็นเรื่ององค์อภิบาลของข้าเป็นเรื่องของอัลลอฮ์วะมาอูตีทุมมินัลอิลมิอิลลากอลีลาความรู้ในเรื่องวิญญาณเนี่ยไม่ได้ถูกนำเอามาตีแผ่อย่างมากมายนอกจากอิลลากอลีลานอกจากเพียง
นิดเดียว
เล็กน้อยเท่านั้นเพราะฉะนั้นมนุษย์สามารถที่จะมีความรู้ในเรื่องของวิญญาณเพียงนิดเดียวและนิดเดียวเนี่ยไม่ใช่นิดเดียวอย่างชนิดที่คิดกันเองนิดเดียวอย่างที่อัลลอฮ์บอกอย่างที่นบีบอกเท่านั้นถ้านอกเหนือจากนี้
ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่นั่นคือการสันนิษฐานนั่นคือการคาดการณ์ถูกผิดวัลลอฮุอะลัม ในเหตุที่มาของอายะห์เนี่ยที่อัลลอฮ์บอกพวกเขาจะมาถามเจ้า
ครับ
พวกเขาจะถามเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณครับ
เหตุที่มาของอายะห์นี้ก็คือการลองของของบาทหลวงพวกยะฮูด
ครับ
ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ก็เพราะว่านบีน่ะเป็นบุคคลที่อ่านไม่ออกเขียนไม่เป็น ใช่ไหม
ใช่
ที่อัลลอฮ์บอกฮุวัลลซีบะอะซะฟินอุมมียีนะรอซูลัมมินฮุม อัลลอฮ์เป็นผู้ส่งมา ในหมู่คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่เป็นนะ
ครับ
ส่งใครมาเอามา
ส่งนบี
เป็นรอซูลเป็นรอซูลในหมู่คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่เป็นนั่นแหละเอามาเป็นรอซูล
ครับ
ท่านนบีเองก็เป็นคนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่เป็นแต่เอ้าทำไมอ่ะคัมภีร์เตารอดก็ไม่เคยอ่าน
อินญีลก็อ่านไม่ออก
อินญีลก็อ่านไม่เป็นไง
ครับผม
เราอ่านไม่เป็นเพราะงั้นการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศอิสลามที่ใครจะมากล่าวอ้างว่านบีมุฮัมมัดไปเอามาไปก๊อปมาไปอะไรมาเนี่ย หมดข้อกังขาเลยเพราะนบีไม่ได้อ่านแล้วก็อ่านไม่เป็น
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
อ่านนบีไม่ได้อ่านอ่านไม่เป็น
จะใครจะมาแอบอ้างว่าโอ้ยไปก๊อปมาเนี่ยไม่ได้
แต่ว่า พอพูดอะไรถามอะไรตอบได้แล้วก็ตอบ เรื่องราวของพวกยะฮูด
ครับ
ตรงเป๊ะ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 ตามในคัมภีร์ของพวกเขาเลยอ่ะ
สามารถตอบได้
เพราะงั้น มูฮัมหมัดนี่เป็นคนอะไรถามอะไรตอบได้
ครับ
หมดเพราะงั้นก็เลยตั้ง แง่ตั้งคำถามขึ้นมาคิดว่ามูฮัมหมัดตอบไม่ได้แน่ๆมูฮัมหมัดเสียหน้าไง
ครับเรื่องรั้วเนี่ย ครับ
หงายเก๋งแน่ๆตอบไม่ได้แน่ๆเพราะงั้นในขณะที่นบีกับเหล่าซอฮาบะห์เนี่ยออกไปที่ชานเมืองมะดีนะห์
ครับ
ก็พบกับบาทหลวงของพวกยะฮูดในกลุ่มหนึ่งก็เลยถามคำถามเด็ดเนี่ยมูฮัมหมัดไหนตอบซิเรื่องรูฮ์เป็นยังไงวิญญาณเป็นไงคิดว่าจอดแน่มูฮัมหมัดจอดแน่งานนี้จบแน่หงายเก๋งแน่
ครับ ครับ
อัลลอฮ์ก็ทรงวะฮีให้นบีได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้และเป็นเหตุที่มาของการประทานอายะห์นี้แหละพวกเขาเหล่านั้นจะมาถามเจ้าก็คือ
เกี่ยวกับดวงวิญญาณ
พวกบาทหลวงของพวกยะฮูดมาถามนบีเรื่องวิญญาณ
ครับ
แล้วอัลลอฮ์ก็ให้นบีตอบ ไม่มีใครรู้หรอก นะเป็นเรื่องของอัลลอฮ์ความรู้เรื่องวิญญาณถูกนำมาตีแผ่นิดเดียวนิดเดียวเพราะงั้นเราเนี่ยอย่าเกินนิด
คือนิดในที่นี้ก็คือต้องมาจากวะฮีด้วย
นิดน้อยที่มาจากที่อัลลอฮ์ให้นบีมาประกาศ
ครับ
อย่านิดเดียวอย่างที่คิดเอง
ครับ
สาเองเออเองเข้าใจเองเพราะในสังคมของเราเนี่ย มันมีต้นเรื่องจากความเชื่อในเรื่องของวิญญาณที่ผิดๆเนี่ยมันก็เลยมีพิธีกรรมน้อมรับ ในความเชื่อที่ผิดๆอย่างนี้เยอะแยะไม่ว่าจะเป็นการส่งวิญญาณการรับวิญญาณ
ครับ
การเชิญวิญญาณหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยก็มาจากพื้นฐานที่ มันเกินกว่าความน้อยที่อัลลอฮ์ได้ให้นบีมาบอก
ครับ ก็คือยังไงดวงวิญญาณก็ไม่กลับมาไม่ต้องทำอะไร
ถ้าบอกว่ามาเนี่ยต้องยืนยันด้วยตัวบทแล้วก็อย่าบอกว่าทำไมถ้าอัลลอฮ์จะให้มาก็มาทำไม
ครับผม ทำไมจะมาไม่ได้
อย่าใช้ คำพูดอย่างนี้
ครับผม
อย่าไปตีเสมอ เราเน่ะบ่าวอย่าไปตีเสมอพระเจ้า
ครับ เพราะฉะนั้นคือที่เราทำได้ก็คือเราขอดุอาให้กับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ นั่นแหละคือเป็นสิ่งที่เรายืนยันว่าจะได้อย่างแน่นอนจะถึงอย่างแน่นอน
ครับ